สวัสดีค่ะ my sexy and lovely student นะคะ วันนี้จะมาอัดคลิปวิดีโออ่าที่เป็นไฟล์พื้นฐานสุดๆนะคะ ก็คือพื้นฐานกว่านี้ไม่มีแล้วนะคะ เราจะมีทั้งหมดอ่าหนึ่งร้อย ประโยคนะคะ แต่เนื่องจากเป็นประโยคบอกเล่าและประโยคคำถาม ดังนั้นมันจะเป็น สองร้อย นะคะ โอเค ดูคลิปซ้ำไปซ้ำมานะ ใครดูจบหลายรอบแล้วอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกนะคะ โอเคไหม เรามาเริ่มเรียนกันเลยนะจ๊ะ I am hungry. I am hungry. ฉันหิว Are you hungry? Are you hungry? คุณหิวไหม I am sleepy. I am sleepy. Are you sleepy? Are you sleepy? อ่ะ เมื่อกี้ I am sleepy ก็คือฉันง่วงนอนนะ Are you sleepy? คุณง่วงนอนไหมนะคะ I am angry. I am angry. ฉันโกรธ Are you angry? Are you angry? คุณโกรธไหมนะคะ I am bored. I am bored. ฉันรู้สึกเบื่อ Are you bored? Are you bored? คุณรู้สึกเบื่อไหม I am tired. I am tired. ฉันรู้สึกเหนื่อย Are you tired? Are you tired? คุณรู้สึกเหนื่อยไหม I am confused. I am confused. ฉันรู้สึกสับสน Are you confused? Are you confused? คุณรู้สึกสับสนไหม I am stressed. I am stressed. ฉันรู้สึกเครียด Are you stressed? Are you stressed? คุณรู้สึกเครียดไหม I am serious. I am serious. ฉันจริงจังนะ Are you serious? Are you serious? คุณจริงจังไหม I am disappointed. I am disappointed. ฉันรู้สึกผิดหวัง Are you disappointed? Are you disappointed? คุณรู้สึกผิดหวังไหม I am interested. I am interested. ฉันรู้สึกสนใจ Are you interested? Are you interested? คุณรู้สึกสนใจไหม I am excited. I am excited. ฉันรู้สึกตื่นเต้น Are you excited? Are you excited? คุณรู้สึกตื่นเต้นไหม I am annoyed. I am annoyed. ฉันรู้สึกรำคาญ Are you annoyed? Are you annoyed? คุณรู้สึกรำคาญไหมนะฮะ I am disgusted. I am disgusted. อ่าฉันรู้สึกรังเกียจหรือว่าขยะแขยงก็ได้ค่ะ Are you disgusted? Are you disgusted? คุณรู้สึกอ่ารังเกียจหรือว่าขยะแขยงไหมก็ได้ I am single. I am single. ฉันโสด Are you single? Are you single? คุณโสดไหม I am married. I am married. ฉันแต่งงานแล้ว Are you married? Are you married? คุณแต่งงานหรือยัง I am afraid. I am afraid. ฉันรู้สึกกลัว Are you afraid? Are you afraid? คุณรู้สึกกลัวไหม I am jealous. I am jealous. ฉันหึงหรือว่าอิจฉาก็ได้นะคะ Are you jealous? Are you jealous? คุณอิจฉาไหม หรือคุณหึงหรือเปล่าก็ได้นะคะ I am confident. I am confident ก็คือฉันมั่นใจ Are you confident? Are you confident? คุณมั่นใจไหม หรือเราจะพูดว่าฉันเป็นคนมั่นใจ คุณเป็นคนมั่นใจไหมก็ได้นะคะ ในบริบทนี้ประโยคนี้นะคะ I am beautiful. I am beautiful. ฉันเนี่ยสวย Are you beautiful? Are you beautiful? คุณสวยไหม ก็ได้นะคะ I am strong. I am strong ก็คือฉันเข้มแข็ง Are you strong? Are you strong? คุณเข้มแข็งไหม ก็ได้นะคะ I am smart. I am smart. ฉันฉลาดนะ คุณฉลาดไหม Are you smart? Are you smart? คุณฉลาดไหมนะฮะ uh, I am stupid. I am stupid. ฉันโง่ Are you stupid? Are you stupid? คุณโง่ไหมนะฮะ ก็พูดได้ I'm lazy. I'm lazy. ฉันขี้เกียจ Are you lazy? Are you lazy? คุณขี้เกียจไหมนะคะถามได้เลยนะ I am diligent. I am diligent ก็คือฉันเป็นคนขยัน Are you diligent? Are you diligent? คุณเป็นคนขยันไหมนะคะพูดเลยนะ I am done. I am done. ฉันเสร็จแล้ว Are you done? Are you done? คุณเสร็จหรือยังนะคะ I am sure. I am sure. ฉันแน่ใจ Are you sure? Are you sure? คุณแน่ใจนะ I'm sad. I'm sad. ฉันเศร้าเสียใจ Are you sad? Are you sad? คุณเศร้าหรือเสียใจไหม I am shy. I am shy. ฉันอายหรือเขินก็ได้ค่ะ Are you shy? Are you shy? คุณอายไหมหรือคุณเขินไหม I am home. I am home. ฉันอยู่บ้าน Are you home? Are you home? คุณอยู่บ้านไหม I'm working. I'm working. ฉันกำลังทำงานอยู่ Are you working? Are you working? คุณกำลังทำงานอยู่หรือเปล่า I'm busy. I'm busy. ฉันยุ่งอยู่ Are you busy? Are you busy? คุณยุ่งอยู่ไหม I'm free. I'm free. ฉันว่าง Are you free? Are you free? คุณว่างหรือเปล่า คุณว่างไหม I'm ready. I'm ready. ฉันพร้อมแล้ว Are you ready? Are you ready? คุณพร้อมไหม I'm worried. I'm worried. ฉันรู้สึกกังวล Are you worried? Are you worried? คุณรู้สึกกังวลไหม I'm fine. I'm fine. ฉันสบายดี Are you fine? Are you fine? คุณสบายดีไหม I'm down. I'm down. ฉันเอาด้วย Are you down? Are you down? คุณเอาด้วยไหม I'm up. I'm up. ฉันตื่นแล้ว Are you up? Are you up? คุณตื่นหรือยัง I'm alive. I am alive. ประโยคนี้คือแบบฉันยังไม่ตายนะ ฉันยังมีชีวิตอยู่อะไรเงี้ย Are you alive? Are you alive? แปลว่าตุยหรือยัง มีชีวิตอยู่หรือเปล่า ยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่านะ ประโยคนี้นะคะ I'm curious. I'm curious. ฉันอยากรู้อยากเห็นนะคะ I'm curious. Are you curious? Are you curious? คุณอยากรู้ไหมนะคะ I am tall. I am tall. ฉันสูงนะ Are you tall? Are you tall? คุณสูงไหม I'm patient. I'm patient. ฉันเป็นคนมีความอดทนนะ Are you patient? Are you patient? คุณมีความอดทนไหม I'm listening. I'm listening. ฉันกำลังฟังอยู่ Are you listening? Are you listening? คุณกำลังฟังอยู่หรือเปล่า I'm coming. I'm coming. ฉันกำลังไป Are you coming? Are you coming? คุณกำลังมาหรือเปล่า I'm here. I'm here. ฉันอยู่ตรงนี้ Are you here? Are you here? คุณอยู่ตรงนี้หรือเปล่า I'm back. I'm back. ฉันกลับมาแล้ว Are you back? Are you back? คุณกลับมาหรือยัง I'm wrong. I'm wrong. ฉันผิดเองนะคะ Are you wrong? Are you wrong? คุณผิดไหม I'm right. I'm right. ฉันถูกหรือฉันถูกต้องนะ Are you right? Are you right? คุณถูกไหมนะคะคุณทำถูกต้องไหมอะไรอย่างงี้ได้นะ I'm hot. I'm hot ก็คือฉันร้อนนะคะ ในบริบทนี้เนาะ Are you hot? Are you hot? คุณร้อนไหมนะคะได้เลย I'm cold. I'm cold. ฉันรู้สึกหนาว Are you cold? Are you cold? คุณรู้สึกหนาวไหมนะคะ I'm thirsty. I'm thirsty. ฉันรู้สึกอ่าหิวน้ำ Are you thirsty? Are you thirsty? คุณหิวน้ำไหมนะคะ I'm joking. I'm joking. ฉันแค่ล้อเล่นนะ Are you joking? Are you joking? คุณล้อเล่นหรือเปล่านะคะพูดได้นะ I'm driving. I'm driving. ฉันกำลังขับรถอยู่ Are you driving? Are you driving? คุณกำลังขับรถอยู่หรือเปล่านะคะ I'm enough. I'm enough. ฉันพอแล้ว Are you enough? Are you enough? คุณพอหรือยัง คุณพอไหม I'm full. I'm full. ฉันอิ่มแล้ว Are you full? Are you full? คุณอิ่มไหมนะคะ I'm hurt. I'm hurt. ฉัน ฉันเจ็บนะคะ Are you hurt? Are you hurt? คุณเจ็บไหม I'm kind. I'm kind. ฉันเป็นคนใจดีนะ Are you kind? Are you kind? คุณใจดีไหมนะคะพูดได้ I am forgetful. I am forgetful. ฉันเป็นคนขี้ลืม Are you forgetful? Are you forgetful? คุณเป็นคนขี้ลืมไหมนะคะพูดได้ I am a manager. I am a manager. Are you a manager? Are you a manager? อ่ะ เมื่อกี้ I am a manager ก็คือฉันเป็นอ่ะผู้จัดการนะคะ Are you a manager? คุณเป็นผู้จัดการไหมนะคะโอเค I am shocked. I am shocked ก็คือฉันรู้สึกตกใจมากนะคะ ในทางลบนะคะ Are you shocked? Are you shocked? คุณตกใจไหมนะคะได้ I'm awesome. I'm awesome. อันนี้ชมตัวเองนะ ฉันยอดเยี่ยมเลยอะไรอย่างเงี้ย Are you awesome? Are you awesome? คุณยอดเยี่ยมไหมอะไรอย่างงี้นะคะ ต่อไปนะคะ It's good. It's good. มันดี มันอร่อยได้หมดเลยนะคะ Is it good? Is it good? มันดี มันอร่อยไหมนะคะ It's bad. It's bad. มันแย่ มันเลวได้เลยนะคะ Is it bad? Is it bad? มันแย่ มันเลวไหมนะคะ ได้ โอเค It's spicy. It's spicy. มันเผ็ดนะคะ Is it spicy? Is it spicy? มันเผ็ดไหม It's hot. It's hot ก็คือมันร้อน Is it hot? Is it hot? มันร้อนไหมนะคะ It's hard. It's hard. มันยากนะคะหรือว่ามันแข็งก็ได้ Is it hard? Is it hard? มันยากไหม หรือว่ามันแข็งไหม ดูที่บริบทอีกรอบนะคะ It's easy. It's easy. มันง่าย Is it easy? Is it easy? มันง่ายไหมนะคะ It's over. It's over ก็คือมันจบแล้ว มันเสร็จแล้วนะคะ Is it over? Is it over? มันจบหรือยังนะคะ It's different. It's different. มันต่างกันนะคะ Is it different? Is it different? มันต่างกันไหมนะคะ It's expensive. It's expensive ก็คือมันแพง ราคาแพงนะคะ Is it expensive? Is it expensive? มันแพงไหมนะคะ It's delicious. It's delicious. มันอร่อยนะคะ Is it delicious? Is it delicious? มันอร่อยไหมจ๊ะ It's fair. It's fair ก็คือมันยุติธรรมนะคะ Is it fair? Is it fair? มันยุติธรรมไหมนะคะ It's far. It's far ก็คือมันไกล Is it far? Is it far? มันไกลไหม It's fine. It's fine ไม่เป็นไรนะคะ Is it fine? Is it fine? มันไม่เป็นไรใช่ไหม อะไรอย่างงี้นะคะ It's fun. It's fun ก็คือมันสนุกนะ Is it fun? Is it fun? มันสนุกไหม It's funny. It's funny ก็คือมันตลก Is it funny? Is it funny? มันตลกไหมนะคะ It's windy. It's windy ก็คือมันมีลมพัดแรงนะคะ Is it windy? Is it windy? ลมพัดแรงไหม It's cloudy. It's cloudy คือแบบมีเมฆหนานะคะ Is it cloudy? Is it cloudy? มันมีเมฆไหมนะคะ It's foggy. It's foggy ก็คือมันมีหมอกนะคะ Is it foggy? Is it foggy? มันมีหมอกไหม It's sunny. It's sunny มันมีแดดออก Is it sunny? Is it sunny? มันมีแดดออกไหมนะคะ It's raining. It's raining ก็คือฝนกำลังตกใช่ไหมคะ Is it raining? Is it raining? ฝนกำลังตกอยู่หรือเปล่านะคะ It's late. It's late ก็คือมันสายแล้ว Is it late? Is it late? มันสายหรือยัง It's nice. It's nice ก็คือมันสวย มันน่ารัก มันดีนะ Is it nice? Is it nice? มันน่ารักไหม มันสวยไหมนะคะ มันดีไหมได้นะคะ It's fit. It's fit ก็คือมันใส่พอดีเลย Is it fit? Is it fit? มันใส่พอดีไหมนะคะ It's tight. It's tight อันนี้คือมันแน่นไป มันคับไปนะคะ Is it tight? Is it tight? มันแน่น มันคับไปไหม It's long. It's long ก็คือมันยาวไป Is it long? Is it long? มันยาวเกินไปไหม มันยาวไปไหมนะคะ It's short. It's short ก็คือมันสั้น Is it short? Is it short? ก็คือมันสั้นไหมนะคะ It's sweet. It's sweet มันหวาน รสชาติหวานนะคะ Is it sweet? Is it sweet? มันหวานไหม It's bitter. It's bitter นะคะมันมันขม It's bitter นะคะถ้าแบบอเมริกันแบบเร็วๆนะ It's bitter. Is it bitter? Is it bitter? มันมันขมไหม It's sour. It's sour ก็คือมันมีรสชาติเปรี้ยวนะคะ Is it sour? Is it sour? มันเปรี้ยวไหมนะคะ It's rotten. It's rotten ก็คือมันเน่ามันเสียแล้วนะคะ Is it rotten? Is it rotten? มันเน่ามันเสียหรือยังนะคะ It's cooked. It's cooked มันถูกปรุงสุกแล้วนะคะ Is it cooked? Is it cooked? มันถูกปรุงสุกหรือยังนะคะ It's raw. It's raw ก็คือมันยังดิบนะ เนื้อเนี่ยมันยังดิบนะคะ Is it raw? Is it raw? อ่ะขอโทษค่ะ Is it raw? มันยังดิบอยู่หรอ หรือว่ามันยังดิบอยู่ไหม It's obvious. It's obvious ก็คือมันชัดเจนอยู่แล้ว Is it obvious? Is it obvious? มันชัดเจนไหมนะคะ It's clean. It's clean ก็คือสะอาดเนาะ Is it clean? Is it clean? มันสะอาดไหม It's unripe. It's unripe ก็คือมันยังไม่สุกผลไม้นะคะ Is it unripe? Is it unripe? มันยังไม่สุกหรอนะคะ It's tasteless. It's tasteless อันนี้คือแบบ tasteless นะ ไม่มีรสชาตินะคะ จืดก็ได้นะคะไร้รสชาตินั่นเองอาหารนะนะคะ Is it tasteless? Is it tasteless? ก็คือมันไม่มีรสชาติ มันไร้รสชาติหรอ อะไรเงี้ยนะคะ It's salty. It's salty. มันเค็มนะคะ Is it salty? Is it salty? มันเค็มไหมนะคะ It's working. It's working หมายถึงว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าเนี้ยมันยัง work มันยังใช้งานได้อยู่นะคะ มันทำงานอยู่เนาะ ก็คือ it's working ใช้งานได้อยู่นะ Is it working? Is it working? มันยังใช้งานได้อยู่ไหมอะไรเงี้ยนะคะ It's broken. It's broken อันนี้คือพังใช้งานไม่ได้แล้วนะ มันแตกมันพังเนาะ Is it broken? Is it broken? ก็คือมันมันพังหรือยัง มันแตกหรือยังอะไรอย่างงี้นะคะ It's bland. It's bland อันนี้คือมันจืดไร้รสชาติจริงๆ Is it bland? Is it bland? มันมันมันจืดไหมอะไรประมาณนั้นนะคะ ถ้าใครชอบคลิปวิดีโอแบบนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะ แล้วก็ชอบประโยคไหนมากที่สุด พิมพ์มาสักประมาณ ห้า ประโยคที่ตัวเองชอบมากที่สุดนะคะ โอเคไหมอย่าลืมเป็นกำลังใจให้กันนะคะ ส่วนภาษาไทยถ้าแบบว่าสะกดผิดก็คอมเมนต์มาบอกด้วยนะคะ โอเคไหม เดี๋ยวเจอกันใหม่จ้ะ I'll see you next time, okay? Have a great day. Thank you for watching. Bye.